ไม่เอา
กิจกรรมเด็กๆนะชวนกันตีแบด ยามเย็น ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
จริงเหรอ ไม่ได้ว่างเลยนะเนี่ย
<laughs> ระหว่างน้ำหนาวกับน้องเอ็นดู <laughs> เอาละครับ
ไม่ดีเรียกอเจ้า
โตโตโต เอ้ย
หัวตดแล้ว
ตั้งใจหน่อย